เพราะฉันเป็นตำรวจไล่
เนื่องในวันครบรอบพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง มียอดกำลังพลจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบ
ครับ ในลำดับต่อไป
ปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง ที่มาพร้อมเพรียง นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณเหนือเกล้าที่เหล่าปวงชนชาวไทย คุณอันหาที่สุดมิได้กรรมสาธารณประโยชน์ และมีคุณภาพชีวิต โดยร่วมกันดำเนินกิจกรรม จิตอาสาปล่อยปลาคืนสู่ธรรมชาติ เพื่ออนุรักษ์สัตว์น้ำให้คงอยู่ ส่งเสริมพัฒนาด้านจิตใจ สร้างจิตสำนึกที่ดี
ในรถก็อยู่ในรถเลย
เดี๋ยวไปตามอยากไปแล้ว